นยถายกเศรษฐาทวีสิทธิ์ในครั้งนี้ใช่ค่ะยังอยู่ในพื้นที่ภาคใต้แต่ว่าตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูบรรยากาศแบบสดๆเลยผ่านระบบ C g จีของเรานะคะเพราะว่าตอนนี้นผู้สื่อข่าวของเราเนกาะติดอยู่ที่นั่นแล้วนะคะจะไปติดตามบรรยากาศที่สวนหมื่นบุพผาหรือรว่าสวนไม้ดอกเมืองหนาวอเอ๊ะไม้ดอกเมืองหนาวแต่ไปอยู่ที่ ภาคใต้อำเภอเบงตรงนะคะจังหวัดยะลานะคะหนึ่งจุดหมายสำคัญที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเดินทางไปเยี่ยมชมด้วยภายใต้กิจกรรมค่ะส่งเสริมการท่องเที่ยวทเที่ยวใต้สุดใจพร้อมผลักดันให้เป็นเมืองต้นแบบการท่องเที่ยวนะคะคาร์บอนสุที่เป็นศูนย์ด้วยเบตงเนสซิโร่หรือว่าชูซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่จังหวัดยะลาด้วยติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะกับการรายงานสดกับคุณ,ณนัทยาสายวิริยะค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะขณะนี้นะคะที่ฉันอยู่ที่สวนมื่นบุพเาค่ะหรือสวนไม้ดอกเมืองหนาวตำบลตะนน้อแม่เราอ,เบ,อรเบตงจังหวัดยะลานะคะซึ่งจุดนี้ค่ะก็จะเป็นอีกจุดสําคัญที่ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะนะจะเดินทางมาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามการท่องเที่ยวค่ะภายใต้กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะเที่ยวใต้สุดใจณจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสค่ะโดยช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเดินทางตอง่อเนื่องจากจังหวัดปัตตานีนะคะเข้าสู่พื้นที่จังหวัดยะลา สักการะนะคะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองยะลาจากนั้นค่ะก็เดินทางต่อเนื่องนะคะไปติดตามการดำเนินงานของศูนย์ขอภัยค่ะเป็นอุทยานการเรียนรู้ จังหวัดยะลาหรือว่า T ี Park ยะลานั่นเองนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยให้กับคนในพื้นที่จังหวัดยะลาแล้วก็ใกล้เคียงค่ะจากนั้นในช่วงบ่ายวันนี้นะคะก็จะเดินทางค่ะต่อเนื่องเข้าสู่พื้นที่ของอำเภอเบตงโดยพื้นที่ของอำเภอเบตงนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่รัฐบาลนะคะมุ่งมั่นเดินหน้าค่ะในการผลักดันการท่องเที่ยวคาร์บอนสุดที่เป็นศูนย์หรือเบตงเนสซีโร่ค่ะรวมถึงชูในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้วยค่ะ สำหรับบรรยากาศเช้านี้เลยนะคะที่สวนหมื่นบุภายังคงมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมความสวยงามของสวนไม้ดอกเมืองหนาวแห่งแรกแห่งเดียวของภาคใต้กันอย่างต่อเนื่องซึ่งสวนหมื่นบุพานะคะตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านปิยมิตรสองตำบลตะน้อแมลรออำเภอเบตงจังหวัดยะลาก่อตั้งขึ้นโดยสมาชิกในหมู่บ้านทั้งหมดเลยค่ะซึ่งเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยอดีตคอมมิวนิสต์มาลายาอำเภอเบตงจังหวัดยะลาโดยสวนไม้ดอกเมืองหนาวเป็นโครงการอเนืองมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรม ราชกุมารีทรงเน้นแนวทางการปลูกไม้ดอกเมืองหนาวให้กับชาวบ้านเมื่อครั้งเสด็จเยือนครั้งแรกในปี2537มองว่าบริเวณนี้ค่ะตั้งอยู่ในหุบเขาแล้วก็มีอากาศที่หนาวเย็นเหมาะสมต่อการเพาะปลูกก็ทําให้ชาวบ้านค่ะต่อยอดสู่การสร้างงานสร้างอาชีพและขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นเรื่อยมาในการเยี่ยมชมสวนเมืองบุภาแห่งนี้นะคะคณะนายกรัฐมนตรีจะพบปะทักทายกับพี่น้องประชาชนที่มารอต้อนรับและชมการแสดงจากชนเผ่าลาฮูรวม ถึงสมาชิกชุมชนด้วยค่ะจากนั้นนะคะก็จะเดินเยี่ยมชมบูธหน้าพิพิธภัณฑ์และกิจกรรมต่างๆจากหลายภาคส่วนรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชุมชนแล้วก็จะเดินชมค่ะบรรยากาศนะคะแล้วก็มีการนั่งรถรางด้วยค่ะไปชมในส่วนของบรรยากาศสวนมือบุพารวมถึงชมแปลงผกักและผลไม้ปลอดสารพิษทั้งนี้นะคะเราได้พูดคุยกับคุณตอหองด้วยค่ะเป็นประธานกลุ่มก็บอกว่าเตรียมพร้อมในการต้อนรับท่านนายกเป็นอย่างเต็มที่เลยค่ะ สำหรับการมาเยือนก็ดีใจในโอกาสนี้นะคะสวนหมู่ผาค่ะมีรูปปั้นสุดหล่อนะคะเป็นรูปปั้นสุดหล่อที่ไร้ชื่อค่ะซึ่งเขาอยากจะคอยมอบความสุขแล้วก็มอบดอกไม้กับนักท่องเที่ยวแต่ว่ายังไม่มีชื่อโดยโอกาสที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาในครั้งนี้นะคะก็จะให้ท่านนายกค่ะได้ตั้งชื่อให้กับรูปปั้นหนุ่มหล่อตัวนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของประธานกลุ่มพูดถึงการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับท่านนายกแล้วก็ไปฟังเสียงของนักท่องเที่ยวค่ะในการมาเที่ยวในครั้งนี้กันค่ะ ครงการไม้ดอกมังนาอันเนื่องมาจากพระรามดีต์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาสวนมะบุภาทั้งทุกคนก็เตรียมความพร้อมที่จริงเราเตรียมพร้อมตั้งแต่อยู่เสมออยู่แล้วใครมาก็จะได้เห็นว่าดอกไม้บานตลอดสุขชื่นทั้งหมดดอกไม้มีสามเป็นกว่าต้นเต็มบานตลอดมาเตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเยี่ยมชมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะวันนี้เราก็จกัดพิเศษขึ้นมา คนงานไม่ว่าสมาชิกของสมาคมปียมิตไทยเราก็จะมีต้อนรับอย่างอบอุ่นให้ท่านนายกมาถึงแล้วนึกไม่ถึงคัดไม่ถึงที่นี่เน้นคาร์บอนสุทธิเนจิโรครับจะสงเกตสังเกตดูว่ารีสดที่นี่79ห้องไม่ต้องแอร์ครับอากาศธรรมชาติครับเพราะว่ามาถึงที่นี่ กลางเกินประมาณ20องศาบวกลบถึงตอนนี้ลมที่พัดมายัางเย็นอยู่เนี่ยทั้งตีเลยเนี่ยจุดเด่นของที่นี่ครับแล้วในสวนมหมือบุภาตรงนี้เราแบ่งเป็น4ี่สวนสวนที่หนึ่งคือฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามสวนเรวคเหมืองบุภาจะมีจุดหลักก็หลายอย่างดอกไม้ที่หลายชนิดที่หาดูยากแล้วก็ตรงนี้เป็นสวนสวผีเสื้อเหมือนบุพาครับ เช้าๆบางช่วงนะครับเราจะเห็นผีสดเต็มเลยก็แสดงว,ว่าระบบนิเวศที่นี่ดีครับก็ข้างบนจะมีสวนมังกรมะบุพาครับอ,อีกด้านหนึ่งเก็สวนผลไม้และผักปลอดสารพิษครับจากสวนครั้งนี้เราเน้นสามจุดนะครับสามอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งคือเราเน้นธรรมชาติที่สองคือสร้างเชื่อมโยงกับประวัติที่สามต้องมีเอกลักษณ์อากาศดีมากเลยครับ เหมือนเหมือนไปเชียงใหม่แต่อากาศบริสุทธิ์กว่าครับครับเพราะว่าที่นี่ไม่มีการเ่าป่าเลยประทับใจทุกส่วนเลยครับที่นี่สะอาดอไม่มีขยะนะครับอากาศดีมากครับอ,อยากให้คนไทยทั้งประเทศนะครับอลองมาเที่ยวที่เบตงจังหวัดยะลาที่นี่ปลอดภัยไม่ได้อันตรายเหมือนอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ าการมาเยือนของท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเมืองเบตงและสร้างความมั่นใจด้านการท่องเที่ยวให้กับพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะในการเป็นเมืองแห่งการได้รับอากาศบริสุทธิ์ผลักดันการท่องเที่ยวเชิงเวศสู่การท่อแบบงทททเที่ยวต้นแบบมุ่งสู่การท่องเที่ยวคาร์บอนสุดที่เป็นศูนย์และอีกไฮไลท์นะคะที่มาเยือนเบตงแล้วไม่ควรพลาดคือการได้ไปสัมผัสกับทะ,ทะเลหมอกไอเยวงและแวะชิมส้มโชกุลขึ้นชื่อที่สวนส้มน,นะคะเป็นสวนช้างส้มโชกุลเบตงมี เนื้อที่กว่า200ไร่ในพื้นที่หมู่ที่2ตําบลตาน,น้อแม่ร้อเอเบตงเต็มไปด้วยต้นต้นส้มโชกุนนะคะกว่า10,000ต้นเลยทีเดียวค่ะและขณะนี้ก็กําลังให้ผลผลิตนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้คาดว่าปีนี้จะสามารถส่งออกผลผลิตนะคะส้มโชกุนได้มากกว่า1,000ตันรองรับความต้องการของผู้บริโภคทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยทีเดียวค่ะนอกจากการท่องเที่ยวแล้วนะคะท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะจะเดินทางไปยังร้านอาหารบ ปลานินฝายน้ำไหลโกงิวค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสายน้ำไหลตบลตะนแม่ร้ออำเภอเบตงจังหวัดยะลาโดยปลานินนะคะถือเป็นปลาเศรษฐกิจของอำเภอเบตงที่มีวิธีการเลี้ยงแบบระบบสายน้ำไหลสร้างชื่อเสียงสร้างไรายได้ให้กับพี่น้องกเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาอย่างมากเลยทีเดียวอีกทั้งตลอดตลาดนะคะยังมีความต้องการเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปีด้วยลักษณะเด่นก็คือไม่มีกลิ่นคาวไม่เหม็นกลิ่นโคลนเนื้อนแน่นและมีรสชาติที่หวานค่ะทําให้ปลาของที่นี่ มีมูลค่าสูงถึงตัวละ3 0 0พันบาทเลยทีเดียวสําหรับการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการส่งเสริมสินค้าปลานิลสายน้ำไหลเบตงและปลาพวงชมพูฮาลาบาลาสู่การผลักดันเป็นสินค้าขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI เพื่อให้เป็นที่รู้จักในระดับโลกต่อไปโดยปลานิลน,นะคะสามารถทําได้หลากหลายเมนูและในครั้งนี้ค่ะเชฟชื่อดังระดับประเทศอย่างเชฟชุมพลแจ้งไพรก็จะมารังสรรค์เมนูปลานิลสายน้ำไหลเสิร์ฟ ให้กับนายกัฐมนตรีและคณะได้รับประทานกันอีกด้วยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะคือบรรยากาศสดๆที่สวนมือบุดผาค่ะหรือสวนไม่ดอกเมืองหนาตวนตมนาโนแมรอมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาสําหรับภารกิจของท่านนายกนะคะภายใต้กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเที่ยวใต้สุดใจไม่ได้จบเพียงเท่านี้ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะคณะท่านนายกาก็จะเดินทางต่อเนื่องนะคะไปยังเมืองประวัติศาสตร์